สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผม วินยู อดิศักดิ์ตระกูล Solution Consultant จากบริษัท Sangfor Technology ประจำประเทศไทย สำหรับ EP นี้เราจะมาดูกันครับว่า Sangfor HCI สามารถเข้าไปช่วยลดต้นทุนทางด้านค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จากการใช้งาน Traditional Infrastructure ได้ยังไงบ้าง ฟังดูจากหัวข้อก็ดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ จากการที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปนั่งพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่าย IT จากหลากหลายบริษัทเลยนะครับ เพื่อสอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน Traditional Infrastructure โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยสามารถสรุปปัญหาออกมาเป็นประเด็นสำคัญๆได้ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันคือ ข้อที่ 1 ในหลาย ๆ องค์กรนะครับ เริ่มเผชิญปัญหาในเรื่องของจำนวนอุปกรณ์ที่มีอยู่ในระบบ Data Center ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Physical Server แล้วก็ในส่วนของตัว External Storage ตรงนี้ยังไม่นับรวมในเรื่องของ Environment ที่เป็น HA ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะต้องคูณ 2 ตามไปด้วย ข้อที่ 2 มากกว่า 80%เลยนะครับ มีการซื้อฮาร์ดแวร์รองรับการใช้งานในอนาคตเนี่ยเผื่อไว้แล้ว แต่การซื้อเผื่อนั้นน่ะกลับกลายเป็นการซื้อทิ้ง คือเผื่อไว้มากเกินความจำเป็น หรือไม่ได้มีการใช้งานเลยนั่นเอง ข้อที่ 3 ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในระบบ Data Center ของหน่วยงานนะครับ เราจะพบว่าแต่ละองค์กรเนี่ยมีการใช้งานโซลูชันที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Physical Server Network Device Virtualization Technology External Storage ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของ NAS หรืออยู่ในรูปแบบของ SAN ก็ได้ มีการใช้ Backup and Recovery Solution รวมไปถึงเนี่ยในบางองค์กรเนี่ยเริ่มมีการใช้บริการ DR Site จากทาง Public Cloud ร่วมด้วย ข้อที่ 4 ในมุมมองของ Operation นะครับ สิ่งเหล่านี้มันเลยเกิดเป็นความยุ่งยากทั้งในแง่ของการดูแล แล้วก็การบริหารจัดการ ข้อที่ 5 พอมองย้อนกลับมาดูในมุมมองของ Management นะครับ มันก็คือค่าใช้จ่ายที่จะต้อง invest ลงไปกับสิ่งที่ต้องการ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะแก้ปัญหา สิ่งที่ผมพูดมาตรงนี้ยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ การแก้ปัญหาที่ถูกจุดก็คือ การลดหรือตัดปัญหาทั้ง 5 ข้อนี้ทิ้งออกไป แต่ยังต้องคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพและความปลอดภัยให้กับระบบสารสนเทศขององค์กร ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักในการดำเนินงานทางธุรกิจในยุค Digital Transformation ทุกองค์กรจึงเริ่มมองหาโซลูชันที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาเหล่านี้กัน ซึ่งหนึ่งในโซลูชันที่เป็นที่นิยมในขณะนี้นั่นก็คือ Hyper-Converged Infrastructure หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อๆว่า HCI นั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่า HCI คืออะไร มีหลักการทำงานยังไง วันนี้ผมจะมาสรุปหลักการง่ายๆ ให้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ HCI คือการเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไป มาทำงานร่วมกันตามหลักการ Cluster Technology โดยมีการรวมเอาทรัพยากรหรือว่า resource ของเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น CPU Memory Disk มากองรวมกันไว้เป็น pool กลาง แล้วอาศัยความสามารถของ Virtualization Technology มาเป็นตัวบริหารจัดการแบ่ง resource ให้กับ Virtual Machine แต่ละเครื่องเพื่อนำไปใช้งานต่อไป สำหรับในเมืองไทยเองก็มีผลิตภัณฑ์ HCI ให้เลือกใช้งานกันอย่างหลากหลาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ Sangfor HCI ด้วยนั่นเองครับ Sangfor HCI เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่เรา build in ทุกอย่างมาให้แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งพา Third Party Solution ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Hypervisor และ Virtualization Technology ที่เรา build in หรือว่า bundle ในส่วนของตัว Virtual Machine Virtual Storage แล้วก็ Virtual Networking มาให้ใช้งานแล้ว รวมไปถึงความสามารถในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับระบบสารสนเทศ ทั้งในส่วนของ Backup and Recovery Solution แล้วก็ในส่วนของตัว Distributed Firewall ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ สามารถบริหารจัดการผ่าน Centralized Management ได้จากที่เดียวกัน จากความสามารถทั้งหมดนี้นะครับทำให้ Sangfor HCI สามารถเข้าไปช่วยแก้ปัญหาทั้ง 5 ข้อ ตามที่ผมพูดไปในตอนต้นได้ทั้งหมดเลย นอกจากนี้เองเนี่ยยังเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และความปลอดภัยให้กับระบบสารสนเทศภายในองค์กรได้อีกด้วย มันก็เลยทำให้ Sangfor HCI เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับแต่ละองค์กรได้ 40-70% แล้วแต่เคส แล้วแต่กรณีไป ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ท่านผู้ฟังมีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ Sangfor HCI มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ